เขี้ยวของข้ากำลังกระหาย
สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก่อนเกษียณ วันนี้เราก็อยู่กับฮีโ Rov Mina นะก็เป็นตัวในตำนานตัวหนึ่งที่เล่นง่ายมากๆนะแต่หลายคนก็ไม่ค่อยชอบหยิบกันมาเท่าไหร่ วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำเซตฮะ เซตง่ายๆเลยก็ full tank ธรรมดาปกตินะ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับวิธีการเล่นนะ เออระดับแรกก็ของซ้ายก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์รองเท้า cooldown นี่สำคัญมากแล้วเกราะแดงก็เวทเขียวอ่ะก็ประมาณนี้โอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปดูใน solo rank กันเลยดีกว่า โอเคฮะตอนนี้เราก็มาอยู่ใน solo rank ก็ง่ายๆนะที่ทราบทุกคนควรรู้ก็คือมาช่วย mage แล้วนะช่วย mage เคลียร์ creep ไปเรื่อยนะเออเพราะว่าไม่รู้ว่า mage จะเดินตามมาหรือเปล่าไม่รู้จากตรงนี้ก็ต้องไปช่วยเทวนานะวันนี้ที่เป็นที่พิเศษหน่อยก็คือเจอเทพยอน offlane นะเออนะจะเอาเรื่องนะหยิบขึ้นมา ต้องวิ่งดิ่งนะมาช่วยเทวนาก่อนช่วงต้นเกมนี้ก็ไม่ค่อยอยากจะบวกเท่าไหร่นะถ้ามันมีจังหวะบวกก็บวกมันเลยแล้วกันเออโหโดน stun ไปฮะดึงไม่ถึง ต้นเกมก็ได้แค่ต่อกันไปต่อกันมาฮะเออ ต้องรอฮะรอของเต็มๆอย่างเดียว เออสวยคิซซี่โยนสวยอืมจะเข้าไปดึงกันไม่ถึงฮะเออว่าวไป เออ ตอนนี้ก็ได้แค่ประมาณนี้นะ ช่วงต้นเกม แล้วก็คือเออยืนยืนคุมโซนไปก่อน โอ้ยโอ้ยต้องถอยแล้วกิซซี่เข้าไปแบบนี้ อืมโอ้โหทำไม carry มันยืนแหลมขนาดนั้นนะต้นเกมนะโอเค แล้วต้องเดินไปส่งคิซซี่โอเคคิซซี่ตอนนี้กำลัง warp อยู่เดี๋ยวต้องไปยืนคุ้มกันก่อนนั่นไงวูคองมาแล้วดึงมาเลยแล้วหมุนไปหนึ่งที สวยนะถ้าเราไม่อยู่ด้วยก็ไปแน่นอนเลย โอเคช่วงต้นเกมประมาณนี้ไว้ก่อนนะติยังไม่มีเลยนะ โอ้ยรำคาญจริงฮะ skill นี้ ยึกยึกยักยักไปมา
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้คิซซี่ไม่กลับด้วย เอาเอาเอายังไง ไม่เอาอย่างงั้นก็ดึงมาเลยปึ๊บปึ๊บเอาไว้อยู่ อืมน่าเสียดายโอ้โหโดนเล่นนะมิล่ามิล่าไปไหน โอ้โอ้โหหนัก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  เดี๋ยวรอจังหวะก่อนโอ้โห ulti ก็ไม่มีด้วย เดี๋ยวเล็งตัวบางก่อนดึงมาหมุนหนึ่งทีเรียบร้อยแวนอีซี่เก็บแวนได้ โอ้ เอาเรื่องเอาเรื่องฮะต้นเกมขอกลับบ้านก่อน อ่าโอ้ยโอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแวบแล้วต้องยืนกันไว้ก่อนโอ้ยโดนแล้วไงยืนแหลมแบบนั้นโอ้ยบุกของมาปึ๊บปึ๊บคนตีทันอยู่ ได้ได้ต้องได้ละโอ้โหโอ้โหโดนหนักโดนหนัก ขอหมุนสักรอบนึงสวย เออแบบนี้มันต้องแบบนี้ฮะ เออ เอาละฮะความคิดหายเริ่มมาเยือนนะ เออเทวน้ำรีบวิ่งมีเราเร็ววิ่งมาเร็วๆโอ้โหลิ้นพันหมดแล้วโอ้โหโดนแวนเล่น เออเรากดติกดติยับเลยสวยโอเคเทวนั้นมาพอดีเรียบร้อย อืมเกือบไปฮะแต่เทวน้ำเนี่ยมาเอ้า ใครวับมาฮะวิลาวับมาไม่ดูอะไรเลยฮะเรียบร้อยไปแล้วเราก็จะตามไปติดๆเรียบร้อยฮะ โอ้โห เอ๊ะเอ๊ะทำไมวิล่ามายืนคนเดียวแบบนี้ฟิกมาเลยเรียบร้อยกนตียัดเลยเรียบร้อยฮะนี่สูตรเอาฟิกไปกนตี นะเดี๋ยวไม่ใช่สิฟิกไปดึงกนตี skill หนึ่งเรียบร้อยฮะตามสูตร นี่ก็รออีกอืมเขารู้เขารู้ถอยก็เลยถอยก่อนเทลนัทเหมือนรู้ชะตากันมาเทลนัทไม่ถอย warp มาไงว่าแล้วเอเลน warp มา เรียบร้อยฮะโอ้ยโดนล่อแล้วฮะ อืมน่าจะถอยมาตั้งหลักก่อนนะอุตส่าห์เห็น warp แล้ว ก็เรียบร้อยกันไป เออไม่รู้จะทำยังไงแล้วปวดหัวแล้ว โอ้โหช่วงนี้ต้องเดินประกบ carry กันหน่อยนะเทลนัทไม่รู้จะเจออะไรเหมือนฝึกมีลางอะไรนั่นไงฮะวูพองอยู่นี่ ดึงมาขนตีเรียบร้อยได้คิว นะมีนาก็เป็นตัวที่ดีนะ สำหรับยืนแทงให้เพื่อนได้ด้วยสวยฮะโอ้โห warp warp มา warp มาถอยถอยมีบทเรียนแล้วไม่ใช่หรือถอยมาก่อน มาได้เวลาบุกแล้ว เอออยู่ไหนนั่นไงอยู่ในพุ่มโอ้โหโดนหนักอยู่ถอยมาก่อนนะถอยตั้งหลักก่อน ถอยก่อนถอยก่อน carry อย่าเพิ่งเข้าบวกแหมไม่ฟังกันเลยฮะ โอ้ยนั่นไงโดนวุกของตีเรียบร้อยไปแล้วครับแบบนี้ โอ้ยเทพยอนคนเดียวเอาให้อยู่สวยสวย อุ้ยเทพยอนเอาอยู่โอ้โหนิดเดียวครับทำเอาน่าเสียดายฮะ ตอนนี้เกมก็เริ่มตึงๆแล้วนะอืมสกอร์สูสีสิบสามต่อสิบสี่ขอซ่อนพุ่มก่อนนะมีแผนมีแผน มันต้องเดินมาเช็คแน่นอนนะ รอได้เลยยังไงมาดึงมากนตีเรียบร้อยหมุนปึ๊บเรียบร้อยคิวสองฮะ แผนที่ได้สูตรนะแล้วได้คิวคูวุคองไป จากนี้ก็ได้เวลาดันเลนนะเออ เราคลิปเดินเข้าฮะเราจะเดินแทงเลยโอเคดึงสวยปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยเก็บซับเขาได้เอเลนมาเอเลนมาต้องคุมก่อน หมุนไป เออสวย ตามด้วยแวนเรียบร้อยเก็บห้าดันจบเลยครับแบบนี้ ปึ๊บปึ๊บฮะไม่รอช้า ก็ไม่อยากเสียโอกาสทองแบบนี้ฮะเราคลิปเดินเข้าแล้วก็ตีป้อมอย่างเดียวเลยแทงป้อมเลยแล้วกันปึ๊บปึ๊บ โอเคเรียบร้อยฮะ อืมเกมนี้ก็ไม่ค่อยลำบากเท่าไหร่ฮะ ชัยชนะก็ไปของเราฮะ victory โอเคแล้วก็ได้เพิ่มหนึ่งดาวนะเป็นสองดาว Diamond สองนะก็ค่อยๆไต่ขึ้นมาแถมยังได้ เอ็ม วี พี นะ เออจะได้ติดต่อกันสองครั้งอืมแหม ถ้าเล่นมิน่าก็ไม่น่าจะพลาดนะนี่ เอ็ม วี พี ด้วยสวยฮะ late game อยู่ที่ สิบจุดเก้า นี่ฮะ ก็อืมก็เล่นประมาณนี้ง่ายๆนะมันก็เล่นง่ายอยู่นะมิน่านะ เออสกอร์หุงสูสีฮะสิบแปดต่อสิบสี่ late game อยู่ที่ สิบจุดเก้า เรา kill ไปห้าตายสอง assist ไปเก้าเลยนะเออ เออก็ประมาณนี้เซตนี้ก็เน้นไปที่ full tank ก็ทำ damage จากเกราะแดงนิดหน่อยนะเออใครอยากลองไปใช้ดูก็เอาลองไปใช้เลยนะก็เอาแล้วนะใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ